สาเหตุที่คุณท้อแท้ใจก็มาจากความคิดนี้ ก็คือการคิดถึงอดีต และก็การด้อยค่าตัวคุณเอง เช่น คุณคิดไม่ดีกับตัวคุณเอง คิดด้อยค่าตัวเองว่าทำไมโง่แบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมไม่โชคดีเหมือนคนอื่น ทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทำไมเรียนน้อย ทำไมไม่มีทุน ทำไมทำแล้ว ทำไมไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา คุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การที่คุณเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วคุณจะรู้สึกท้อแท้ใจและด้อยค่าตัวเองทันที คุณก็แพ้อยู่ดี เพราะฉะนั้นให้คุณให้พลังตัวคุณเองว่าคุณสามารถทำได้ คุณทำได้ คุณโชคดีได้ คุณมีได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณคิดท้อแท้ใจก็มาจากความคิดเดิมๆที่คุณเชื่อเดิมๆว่าคุณทำอะไรไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณแก้แค่นี้เอง แก้การคิดใหม่ทำใหม่ รู้สึกใหม่ๆ เปลี่ยนตัวเองจากภายในตัวของคุณเอง โดยที่คือง่ายๆเลยก็คือการเปลี่ยนจากภายในของตัวเองเลยมาดามนนนี่ก็เคยเป็นแต่ก่อนเคยด้อยค่าตัวเองเคยดูถูกตัวเองว่าเรียนไม่สูงจนอย่างนั้นอย่างนี้ พอมารู้ว่าการใช้กฎแรงดึงดูดเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาดามนนนี่ก็มาฝึกมาเปลี่ยนมาเรียนรู้พัฒนาตัวเองทุกวันนี้ก็คือชีวิตดีมีความสุขตามที่ตัวเองต้องการเป็น เพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนที่ตัวคุณก็คือการเปลี่ยนเลิกคิดด้อยค่าตัวเอง เมื่อเจอปัญหาหรืออะไรมากระทบคุณก็เดินหน้าแก้ปัญหากับมัน เมื่อคุณแก้ได้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องนิดเดียว มันเป็นเรื่องเล็ก มันเป็นอะไรที่แบบไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีปัญหาไม่เจอปัญหาแต่ก็คือคิดเสียว่าคุณทำได้ คุณแก้ได้ คิดเสียว่าเป็นเรื่องดี คิดเสียว่าเป็นโอกาสดี คิดเสียว่าให้คุณได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ให้คุณมีประสบการณ์ว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถก้าวผ่านมันได้ เพราะฉะนั้นก็คือการที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และมีประสบการณ์มันเป็นบทเรียนที่ดีที่สุด